กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านคุณก็อยู่กับช่อง Direnma อีกแล้วครับผม วันนี้ก็ ROV สักเกมหนึ่งเก็บแรงกันต่อ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น
อย่า
เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม
ไป โหมดจัดอันดับ
เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม
โหมดจัดอันดับกันดีกว่าวันนี้
Not that I can
ดาวยังคงเลื่อนไหล
mine
หรือจะมาแจกดาวล่ะครับพี่น้อง
กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจเพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร
ชอบโซโล่เดี่ยว ไม่ชอบจัดทีม อยากได้มือซ้ายมือขวาอยากได้ทีมที่ดี
ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว
แต่ว่าวันนี้ยังไม่มี
มามองอยู่ไม่ไกล
วันนี้เราก็ต้องจัดกันไป
Just look around you. Oh baby
อย่า ขอเป็น offlane แล้วกันครับผม
ว่าฉันจะลืมหายใจ
เฮ้ย ไอสัตว์ offlane มึงก็แย่งกูเหรอเนี่ย
เธอเข้ามา ยิ่งใกล้เท่าไหร
เอ้าไอ้เหี้ยมึงให้กูเล่นอะไรอ่ะ
ฉันจะได้ยินหัวใจ
ป่าก็ได้มั้งแทงก็ได้นะ
ฉันสั่น
ป่าปะ อยากได้ป่าก็จัดให้
เพียงพบเธอก็ทำให้ดีทั้งวัน
แบนไฮยาเตะ
ความเป็นเธอนั้น
แบนเคนนี่
หวั่นไหวแค่คิดถึงเพียงรอยยิ้มเธอนั้นก็อุ่นไปทั้งใจ
บนไปถึงใจ
จะเก็บเธอเอาไว้ที่ไหนไม่พบเจอใคร ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะถ้ามีใครมาคิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉัน
เล่นตัวรายกันดีพี่น้องตัวราย เฮ้ย ลิกเตอร์ไอสัตว์เอ้ย มึงก็แย่งกูเล่นอีก
ฉันเองคงทนไม่ไหวแบบนั้น
ไอ้ยัดเป็ด
Oh I would cry แต่จะไม่ทำให้เธอนั้นหวั่นไหว Just
เดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงเจอ
what you like
ป่า
อยากขอแค่
คุณภาพหน่อย
เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกลได้ไหม
เอลสุ
Not that I can call you mine
ไป
กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ
มังกี้ เจอลิงกันหน่อยดีกว่าพี่น้องงานนี้เปิดมาแมตช์นี้ก็คือ1ดาวเลยละกันเช้านี้
ดูก็ยังไม่เห็นใคร ไหนก็จะไม่หวั่น
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับพี่น้อง1ดาวเอาไป
อยู่ไม่ไกล
ชัดเจนแน่นอน
Around you, oh baby.
ผมกดก่อนนะ อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย offlane ไม่มีอีกยัดเป็ด เหรอคะ เกลเกล แจกกันไปอย่าไปคิดอะไรเยอะ
จะเก็บเธอเอาไว้ที่ไหนไม่พบเจอใคร
ชื่อผมอยู่บน
ไม่ยอมให้ใครได้มองเธอไม่อยากให้เธอนั้นมองใครเพราะถ้ามีใคร
เยี่ยมเลยครับพี่น้อง ก็
คิดกับเธอเช่นเดียวกันกับฉัน
สบายๆนะครับผมกับการเก็บแรงในช่วงเช้านี้ด้วยนะครับ
ฉันเองคงทนไม่ไหวแบบ
วันนี้ขอไม่เปิดกล้องนะครับผมยังไม่พร้อมเลยหน้าตายังไม่หล่อ
จะไม่ทำให้เธอนั้น
แต่ขอแบบว่า
ไหว Just
รับฟังแบบเสียงก็พอ
you mine อยากขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใคร
สบายๆไปกับ DirenmaTV เกมด้วยนะครับผมกับ
กลัวก็จะคิด Not that I can
การฟาร์มป่าที่ถูกต้องเขาฟาร์มกันยังไง
กลัวเธอ
เดี๋ยวไปดูกันครับพี่น้อง
เพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล
สบายสบายไปกับการเก็บแรงในช่วงเช้านี้ด้วย
Oh baby ลองหันมามองคนไม่ไกล
Panda Off Lane แล้วกูก็ไม่เข้าใจ2 carry มึงจะไปแย่งอะไรกัน1คนไม่มีแทงอีก1คนจะต้องใส่กันไป mage เขามาเช็คพุ่มให้เป็นอะไรที่แบบมืออาชีพมากเลยครับผม
เนสกาแฟเรดครับคั่วอย่างเชี่ยวชาญ
ไอ้ซาดช่างมีน้ำใจอะไรกูเช่นนี้
ทุกรายละเอียดต้องใช่ ตั้งแต่เมล็ด
มึงไปดูเลนมึงก่อน มึงมีน้ำใจเกินไป
อุณหภูมิ เวลา
กูก็รีบฟาร์มอยู่นะ
สี
ใจเย็นเด้อ
กลิ่น จนเกิด
มึงมีโฆษณาอะไรเนี่ย Thank you very much เฮ้ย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  เมดกูโดนแล้ว ใจเย็น
ฉันชอบจริงๆเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน
โอ้โหไอสัตว์บัฟแดงเขาไปดูให้แต่ว่ามันก็
เหมือนว่าเวลาของเรามันผ่านไปเร็วทุกวัน
ทะลึ่งจริงๆเลยพวกมึง
เดียวก็มืดอีกแล้วทุกครั้งที่เราเจอกัน
แดงหายแดงหายไม่เป็นไรฮะ
เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่เคยหม
แดงหายก็ถือว่ายัง
ด
ไหวอยู่
ไม่รู้อะไรที่ทำให้เราเข้ากันแบบนี้ ทุกเรื่องก็ดูมันจะเข้าใจ
สัตว์ก็ช่วยกูฟาร์มจังเลยเย็ดเป็ด
ฉันไม่ต้องพูดอะไร
กูจะเกิดไหมเนี่ย
เธอก็รู้ว่าชอบอะไร จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหน
ทะลึ่งไอสัตว์โอ้ยทะลึ่งทะลึ่งทะลึ่งใจเย็นใจเย็นแพนด้าก็ยังช่วยอยู่นะครับ
กันอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน
ก็ถือว่าเฟี้ยวฟ้าวอยู่
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน
สบายสบาย Dark Slayer มาดิสัตว์มาช่วยดิ
อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆ
Dark ก่อน Dark ก่อน Dark เป็นของเรา
เธอเหมือนท้องฟ้าตอนเย็นที่มันอบอุ่นเหลือเกินชีวิตที่ฉันมีเธอโคตรเพลิ
ไป มุฟ ต้องบอกว่าตอนนี้เกมเป็นต่อมากเลยครับ
น เธอทำให้ฉัน
2-0ฮะ
รู้สึกดีอยากอยู่ด้วยกันไปนี้
ต้องบัฟ
อยากพกเธอไปติดตัวด้วยทุกทีเลยอยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนในไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน
เย็ดแค่ 4-0แล้วไอ้สัตว์ไปแจกเหี้ยอะไรนักหนา
อยากอยู่ใกล้ๆไปนานๆแดดออกก็ยังไม่อุ่นเท่าตอนที่อยู่กับ เธอแค่นี้จะใกล้ไม่มีต้องอุ่นก็จะได้เจอ
What the fuck อยู่เธอทำอะไรอย่างนี้มันไม่ฟักหมู
บางครั้งก็หนักกันไปทำให้ฉันตาภาพเลยที่ฉันกอดทุกวันไม่ใช่
มึงกับหมูหมู ทีมเหี้ยอะไรเนี่ย แจกจังแจกจริง โอ้
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน
กูจะได้เกิดมาให้มึงแย่งกูฟาร์ม ข่วยเอ้ย
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนหรือ ไมโครเวฟ
ข่วยเอาสักทีดิ
อุ่นใจไม่เคยจะหมด
สักทีดิอีหนู
เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน
บัฟได้บัฟ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจนไม่อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใครคนในไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมด
สุดยอดเลย offlane เราแม่งสุดตีนจริงๆ
เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสักวัน
offlane เราข้ามฟากมาช่วยนะครับผมต้องบอกว่า แมชชีเนียดนี่ดีมากต้องบอกว่าอะไรที่แบบ
อยากอยู่ใกล้ๆไปนา
สุดสุดสุดมาก
นๆ
ความหวังของหมู่บ้าน กูทำได้แค่เคลียร์ creep นะตอนนี้
ขอยืมตัวเธอไปอุ่นซาลาเปาหน่อยดิ
เราลิกเตอร์ทำอะไร โหไม่ไหวว่ะ
อยากอยู่ใกล้ๆไป
ของยังไม่มานะฮะ
นานๆ
ลิกเตอร์ก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกัน ฟาร์มไปก่อนตอนนี้ได้แค่ฟาร์ม เราจะฟาร์มมันไปก่อน
ใกล้เธออีกแล้ว
การเล่นลิงที่ถูกวิธี
อย่างนี้
เวล6 เองไอ้สัตว์ตอน
ทุกครั้งไปเหมือนทุกอย่างรอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด
นี้แต้มกลับมาตีเสมอ6-6 แล้วนะ
ใกล้เธอแบบนี้ไม่ค่อยดีเพราะฉันเองก็ยังดูไม่ออกว่าเธอคิดอย่างไร
ตอนนี้ ฟาร์มก่อนฟาร์มอย่างเดียวครับ
เวลาเธอยิ้มมา เวลาเธอทักทาย
มี carry 2 ตัวต้องบอกว่ามันก็แย่งกันเนาะ
เวลาที่เธอ เล่าให้ฟังว่าแต่ละวันมันดีหรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้กัน
อะ
ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล
ไอ้เหี้ย ปุ้งปิ๊งไม่ดิปุ้งปิ๊งไม่ดิ
ไม่รู้เธอจะคิดแบบฉันบ้างไหม
เอ้าไอสัตว์จับม้ายา โอ้โห
อยากจะมองให้ชัด
มีรองเท้าแล้วมีรองเท้าแล้ว
ชัดยิ่งกว่านี้อีกหน่อยหรือจะไม่ต้องคอย
โอ้ยไอ้เหี้ยหายตัวไม่ได้วะ
อยากหวัง
หายตัวหายตัว
ช่วยบอกกันให้ชัดเพราะที
โห่แพนด้าตีเลนอย่างเดียวครับช่วงนี้
เธอทำฉันฝันดี
ช่วงเช้านี้ต้องบอกแพนด้าตีเลนอย่างเดียวเลยฮะ
ชัดเจนหรือว่าฉันมองไม่ชัด
ลิกเตอร์ยังไงต่อครับผมช่วงนี้ ลิกเตอร์ของมัน ก็ยังไม่ดันเลนเท่าไหร่นะ ถือว่าทีมเราก็พอจะไหวอยู่เนาะ carry 2ตัวเดี๋ยวรอ carry เราเกิด อย่านะ
เวลาที่ได้
carry เราไม่ต้องหวังดีครับผม
มันเหมือนว่าเธอ
carry เราชอบหวังดีตลอดเลยไอ้สัส
ไว้
กูก็ยังไม่ได้เกิดเลยเนี่ย
ฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ที่เธอบอกฉันว่าเป็นเพื่อนที่เธอไว้ใจแต่ทำกับฉันไม่เหมือนเพื่อนทั่วๆไป ทำอย่างนี้มันแปลว่าไง ไม่รู้ว่าสายตา ที่เธอมอบให้กัน มัน มีอะไร ที่สำคัญหรือไม่เคยมีอะไร
เกมมันชิลไปปะวะ
ยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งทำให้ฉันคิดไปไกล
ใจเย็นเด้อพี่น้องยังล้วงไม่ได้ยังทำอะไรไม่ได้ไต่ป้อมอย่างเดียวเนาะ เกมไม่เน้นฆ่าเน้นป้อม นะครับพี่น้อง
อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่งกว่านี้ อีกหน่อยเพื่อจะไม่ต้องคอยคอยคอยแอบหวังอยู่อย่างนี้
ไป ดันคีบอย่างเดียวครับพี่น้อง
ชัดเพราะที่เธอทำฉันแสนดี
เรียบร้อยแล้วล่ะน่าจะได้ป้อมเนี้ยล่ะ
หรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
ไอสัตว์มาดิ บวกกันมาดิ เวน ได้ป้อมป่ะ เออเคลลี่ไม่ดันขึ้นไปหวะกูไม่เข้าใจเลย ป้อมบนก็จะได้แล้วไป โอ้โหแวนดันกึ้งงักงัก ได้แล้วโอ้โหเคลลี่ เทวนัทของเราขึ้นบนแล้วครับแวนมาช่วยหน่อยฮะตอนนี้ เมดก็มาเติมอยู่นะครับผม อีก3 วิ ลิกเตอร์ฝั่งนั้นกันไม่อยู่จริงๆครับผม โอเค เราเป็นต้องอัพเจ็คหน่อยนะครับผม อัพเจ็คหน่อย มา ใกล้จบแล้วโอ้โห mage กู triple kill เลยเหรอวะ ถ้าจบได้ไปเลยว่ะอุ้ย4 ตัวแล้วไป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  หมูหวานหวานหวานหมูหวานหมูหวานหมูไป อีเหี้ยเอ้ยไป เออ เยี่ยมเลย1 ดาวเช้านี้ กับอาชีพลิงด้วยนะครับผม อาจจะไม่ได้เท่าไหร่ แต่ก็ทุกครั้งเลยกูต้องเป็นป่าทุกครั้งเลย สะดวกสบายไปชิวๆไปใครจะมาเล่นด้วยกันก็มานะครับผม บอกเลยว่าสบายๆอยู่แล้ว1 ดาว MVP ก็บอก offlane เล่นดีมากจริงๆ offlane แทบจะแบกเลยครับงานนี้1 ดาวเช้านี้ โอ้จะ รับของรางวัลก่อน เยี่ยม ไต่แรง บัตรกันดาว500หน้ารวม Steam เราจะได้ skin ฟรีไหมเนี่ยขอให้เพื่อนช่วยหน่อยเถอะ เด้งยับยับ ไปพร้อมกัน โอ้ไม่อยากเล่นเลยเกมอะไรเนี่ย ออก ไม่ชอบ
ฟังเพลง I sing a song I'll make good vibes for you I'll make
นั่งรับ skin
ทำอะไร
กล่องดนตรีหันสามเปิดแล้วมีอะไรอ่ะ
ไปด้วยกัน
ตาอัญเชิญ บัตรสุ่ม skill สุด rare
นี้ถ้าเธอยัง
เราลองเปิดดิ อะไรคือสุด rare วะ
บ้านผมอยู่ไม่ไกล
ตัวอะไรเนี่ย
ให้ไว้ก็ได้ปลอดภัยถ้าวันหนึ่ง
อ๋อ
อยากจะไปเที่ยว
ก็ธรรมดานี่หว่า ก็ไม่ได้ rare อะไรมาก
ผู้ชายที่เขาพร้อมจะไปมองมา
โมเลนปะ
ที่รัก If you
โอเดสโมเลนอ่ะ
เธอได้ทุกอย่างโอ้ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทองหล่อบอกเลย
ข้าม
ว่าฉันพร้อมจะไป
ลูกบอล
เธอก่อน
ข้าม
ทางนี้ที่รักมองมาที่ฉันก่อนอยากอยู่กับเธอ all night
288 388
baby.
โอเค ไปเจอในคลิปหน้านะครับผม ส่วนคลิปนี้ เราวอร์มเครื่องกับพี่ลิงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ